ยินดีต้อนรับสู่เรื่องราวดีๆ จะเป็นอย่างไรเมื่อมหาเศรษฐีที่กำลังตามหาความจริงใจต้องทดสอบความเมตตาของคนแปลกหน้าคนหนึ่ง แมทธิวเคมีทุกอย่างทั้งความร่ำรวยอำนาจและอิทธิพล แต่เขายังคงตามหาสิ่งที่แท้จริงอยู่ดี การเดินทางของเขาพลิกผันอย่างไม่คาดคิดเมื่อได้พบกับลิลลี่พนักงานเสิร์ฟสาว ที่อาจเปลี่ยนแปลงทุกอย่างของเขา ติดตามกันต่อไปนะคะว่าความรักครั้งนี้จะลงเอยอย่างไร อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และบอกเราหน่อยว่าคุณกำลังดูจากที่ไหนกันนะมาเริ่มกันเลย แมทธิวเคนคือชายที่มีทุกอย่าง ในวัยเพียง สามสิบห้า ปีเขากลายเป็นมหาเศรษฐีเจ้าของคฤหาสน์หลังโตเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวและกองรถหรู บริษัทเทคโนโลยีของเขาเติบโตเกินฝัน แต่ท่ามกลางความสำเร็จทั้งหมด แมทธิวกลับรู้สึกถึงความว่างเปล่าที่ไม่อาจสลัดออกไปได้ เขามีเงินมีอำนาจมีอิทธิพล แต่ความสัมพันธ์ที่แท้จริงกลับกลายเป็นของหายาก เมืองที่เขาอาศัยอยู่ลอสแอนเจลิสเต็มไปด้วยผู้คนที่ต้องการบางอย่างจากเขา คู่ค้าเพื่อนฝูงลูกน้อง แม้จะมีคนรายล้อมมากมายแต่แมทธิวกลับรู้สึกเหงามากกว่าเดิม ความร่ำรวยที่เคยเป็นสัญลักษณ์แห่งชัยชนะกลายเป็นกำแพงที่กั้นเขาจากโลกภายนอก คนรอบตัวปฏิบัติต่อเขาด้วยความเคารพ แต่ไม่มีใครรู้เลยว่าความเคารพนั้นมาจากใจจริง หรือแค่เพราะกระเป๋าเงินของเขา หลายปีที่ผ่านมาหัวใจของเขาค่อยๆแข็งกระด้าง การทรยศการค้าขายที่สกปรก และคำสัญญาที่แตกสลายทำให้เขาระแวงทุกคน แต่ในยามเงียบเมื่อดีลธุรกิจจบลงการประชุมเลิกแล้วแมทธิวก็อดไม่ได้ที่จะถามตัวเอง ความเมตตายังมีอยู่จริงหรือไม่ ยังมีใครอีกไหมที่มองเห็นตัวตนของเขาไม่ใช่แค่ตัวเลขในบัญชี และแล้วด้วยความโดดเดี่ยวที่กดทับหัวใจแมทธิวตัดสินใจทดสอบโลกอีกครั้ง คราวนี้เขาจะทดสอบความเมตตาของคนแปลกหน้า ค่ำคืนหนึ่งที่อากาศเย็นเยือกเขาเดินเข้าไปในร้านอาหารเล็กๆชานเมือง ไม่ใช่ร้านอาหารหรูที่เขาคุ้นเคยแต่เป็นร้านที่มีเสน่ห์แบบเรียบง่าย ที่นั่งเป็นหนังไวนิลป้ายหน้าร้านจางๆ และแสงไฟอุ่นๆที่เชื้อเชิญคนเดินผ่าน มันทำให้เขานึกถึงวันแรกๆที่ยังดิ้นรนก่อนที่ชีวิตจะกลายเป็นวงจรของการประชุมและธุรกรรมไม่รู้จบ ทันทีที่ก้าวเข้าไปสายตาของเขาก็ไปหยุดที่พนักงานเสิร์ฟสาวคนหนึ่ง ป้ายชื่อเขียนว่าลิลี่ เธอยิ้มต้อนรับเขาด้วยความอบอุ่นที่แท้จริงทำให้เขาตกตะลึง ไม่มีพิรุธไม่มีเสแสร้งเธอไม่ได้ปฏิบัติกับเขาเหมือนมหาเศรษฐีแต่ปฏิบัติเหมือนคนธรรมดาด้วยความเมตตาและเคารพ แมทธิวเลือกนั่งที่มุมบูดบางอย่างในใจเขาสั่นไหว ความถ่อมตัวและความจริงใจของลิลลี่ทำให้เขาสนใจ มันเป็นสิ่งที่เขาไม่ได้สัมผัสมาหลายปี คำถามผุดขึ้นในใจ มันจริงหรือแค่การแสดงเพื่อหวังทิปก้อนโตจากชายแต่งตัวดีเท่านั้น ระหว่างมื้ออาหารแมทธิวสังเกตลี่อย่างเงียบๆ เธอเคลื่อนไหวไปมาระหว่างโต๊ะมอบคำพูดดีๆ และรอยยิ้มให้ทุกคนไม่ว่าจะรวยหรือจนเธอปฏิบัติต่อทุกคนเท่าเทียม เธอไม่ได้ประจบเขาเหมือนคนอื่นๆในชีวิตเขา เธอไม่ได้ให้การดูแลเป็นพิเศษเธอแค่ ใจดี ความคิดนั้นผุดขึ้นและก่อนที่เขาจะห้ามตัวเอง แต่เขาก็ตัดสินใจทดสอบเธอ เขาจงใจทิ้งกระเป๋าสตางค์ไว้บนโต๊ะขณะลุกไปเข้าห้องน้ำ เขาไม่สนใจเงินมันไม่ใช่ประเด็นประเด็นคือการทดสอบ เธอจะหยิบมันไป โดยคิดว่าเขาไม่สังเกต หรือจะคืนมันให้เหมือนที่เธอทำกับของลูกค้าคนอื่น เขาพยายามไม่คิดมากแต่คำถามนั้นยังค้างอยู่ในใจ ห้องน้ำว่างเปล่าขณะล้างมือความคิดของเขาวิ่งวน ถ้าเธอหยิบไปล่ะ นั่นจะบอกอะไรเกี่ยวกับเธอ และเกี่ยวกับตัวเขาเอง เขาเคยถูกหักหลังมามากความร่ำรวยทำให้เขามองโลกในแง่ร้ายหรือเปล่า เมื่อกลับมาที่โต๊ะเขาสแกน ห้องด้วยหัวใจที่เต้นแรง กระเป๋าสตางค์หายไปแล้ว ความตกใจทำให้เขาตึงเครียดแต่เขาบังคับตัวเอง ให้สงบนั่งลงทำเป็นดูเมนูขณะสำรวจรอบๆ ที่มุมไกลของร้านลิลลี่กำลังคุยกับลูกค้าคนอื่นยิ้มแย้มเหมือนเคยท่าทางไม่เปลี่ยน ความสงสัยของเขาเพิ่มขึ้น นี่แหละใช่ไหมเธอก็เหมือนคนอื่นๆ แต่ขณะที่เขายังมองอยู่บางอย่างที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น ลิลลี่เดินตรงมาหาเขาใบหน้าเต็มไปด้วยความจริงใจ คุณผู้ชายคะ เธอพูดพร้อมยิ้มอ่อนโยนยื่นกระเป๋าสตางค์ให้ หนูเจอนี่อยู่บนโต๊ะคงลืมไว้ โดยไม่ได้ตั้งใจ หัวใจของแมทธิวเต้นแรงเขาคาดหวังอย่างอื่น บางทีสายตาแปลกๆ หรือการเพิกเฉย แต่เธอกลับทำในสิ่งที่ควรทำ คืนของให้โดยไม่ลังเลไม่คิดอะไร เขารับกระเป๋าสตางค์มารู้สึกทั้งโล่งใจและผิดหวังเล็กๆ การทดสอบในสายตาเขาล้มเหลว ลิลลี่ผ่านอย่างสมบูรณ์แบบเธอซื่อสัตย์ไม่ได้คิดฉวยโอกาส แต่แมทธิวยังไม่ยอมจบง่ายๆ มันง่ายเกินไปตรงไปตรงเกินไปเขาต้องการรู้มากกว่านี้ ค่ำคืนนั้นขณะจ่ายเงิน และเดินออกจากร้านความคิดของเขาวิ่งวน เขาเห็นบางอย่างที่หายากมีค่าในตัวลิลลี่ แต่เขายังไม่พร้อมเชื่อว่ามันเรียบง่ายขนาดนั้น ไม่ เขาต้องการการทดสอบที่ลึกกว่านี้ เย็นวันถัดมาแมทธิวยังคงคิดถึงลิลี่ไม่หาย ภาพที่เธอคืนกระเป๋าสตางค์โดยไม่ลังเลวงเวียนในหัว เขาใช้ชีวิตด้วยการทดสอบและควบคุมทุกอย่างมานานแต่การกระทำง่ายๆของเธอกลับทำให้เขาสะดุด เธอแตกต่างจากทุกคนที่เขาเคยเจอบริสุทธิ์ไม่สนใจสถานะหรือความร่ำรวย แต่มันจริงหรือ มีใครที่ซื่อสัตย์และใจดีได้โดยไม่มีเบื้องหลังหรือ ความผิดหวังยังค้างอยู่ในอกเขาหวังจะจับผิดเธอได้เพื่อยืนยันมุมมองที่เหยียดหยามของตัวเอง แต่ตอนนี้เขากลับเริ่มสงสัยตัวเอง ถ้าเธอเป็นคนไร้ตัวตนจริงๆล่ะ ถ้าเขาตัดสินเธอผิดเหมือนที่เคยตัดสินคนอื่น แมทธิวรู้อย่างหนึ่ง เขาปล่อยวางไม่ได้เขาต้องรู้ให้มากกว่านี้ การทดสอบครั้งแรกง่ายเกินไปเขาต้องการสถานการณ์ที่กดดันมากกว่านี้ เขากลับไปที่ร้านอีกครั้งในเย็นวันถัดมาตั้งใจขุดลึกกว่าเดิม คราวนี้เขาสั่งอาหารที่ใช้เวลานานขึ้นเพื่อเปิดโอกาสคุยกับลิลี่ ระหว่างรอเขาเริ่มบทสนทนาแบบสบายๆพยายาม รู้จักเธอมากขึ้นโดยไม่เปิดเผยเจตนา ลิลี่สุภาพและเป็นมิตรเหมือนเคยแต่ระหว่างคุยเขาเห็นอีกด้านของเธอ เธอเล่าเรื่องชีวิตว่าเธอกำลังเรียนไปด้วยทำงานสองกับที่ร้านไปด้วย พ่อเพิ่งเสียไปเมื่อไม่นานนี้แม่ป่วยหนัก แม้จะแบกรับความยากลำบากลิลี่ก็ยังคงมองโลกในแง่ดีไม่เคยบ่นสักคำ ความแข็งแกร่งและความมุ่งมั่นของเธอทำให้เขาประทับใจ นี่คือหญิงสาวที่ทำงานหนักเพื่อครอบครัวเรียนไปด้วย และยังคงปฏิบัติต่อทุกคนด้วยความเมตตา เธอไม่ได้รู้สึกว่าโลกเป็นหนี้เธอเธอแค่ให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน แต่ระหว่างฟังแมทธิวสังเกตเห็นแววตาของเธอที่ซ่อนความกังวลไว้ ชีวิตของเธอหนักหนาเธอแบกภาระครอบครัวไว้บนบ่าตัวเอง แต่ก็ไม่เคยแสดงออก ความเข้มแข็งของเธอทำให้เขายิ่งชื่นชม แต่ความสงสัยยังคงอยู่ เมื่ออาหารมาเขาขอตัวไปโทรศัพท์ข้างนอกนี่คือโอกาสทดสอบครั้งที่สอง เขาวางกระเป๋าสตางค์ไว้บนโต๊ะออกไปยืนมองผ่านหน้าต่าง เขาจับตาดูลิลี่เหลือบมองกระเป๋าสตางค์มองไปรอบๆเพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีใครเห็น หัวใจแมทธิวเต้นแรง นี่แหละจะถึงจุดแตกหักหรือยัง แต่แทนที่จะหยิบไปลิลี่ทำสิ่งที่ไม่คาดคิด เธอหยิบกระเป๋าสตางค์อย่างระวังวางไว้หลังเคาน์เตอร์แล้วทำงานต่อราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่มีลังเลไม่มีแม้แต่ความคิดอยากได้ เมื่อแมทธิวกลับมาลิลี่ส่งกระเป๋าสตางค์คืน ให้พร้อมรอยยิ้มสงบ คุณลืมไว้อีกแล้วค่ะ เธอพูดด้วยน้ำเสียงสุภาพเหมือนเคย แมทธิวจ้องเธออึ้งไป เขาหวังว่าในสภาพการเงินที่ยากลำบากของเธอเธอจะยอมแพ้แต่เธอไม่เคย เธอยังคงเป็นคนเดิม ซื่อสัตย์ไร้ตัวตนและใจดีอย่างแท้จริง ขอบคุณครับ แมทธิวพูดพร้อมยิ้มปิดบังความสับสนที่เพิ่มขึ้น เขาหวังจะได้เห็นจุดอ่อนแต่กลับเจอบางอย่างที่ยากจะยอมรับมากกว่า ความซื่อสัตย์ที่มั่นคงของลิลี่ หลายวันต่อมาแมทธิวยังคงคิดถึงเรื่องนี้ไม่หาย เขาพยายามหาเหตุผลให้ตัวเองว่ามันเป็นแค่การทดสอบครั้งเดียว แต่ลึกๆเขารู้ว่ามีบางอย่างใหญ่กว่านั้นเกิดขึ้น เขาพยายามพิสูจน์บางอย่างให้ตัวเอง แต่กลับยิ่งชื่นชมลิลี่มากขึ้นเรื่อยๆ แต่ความอยากรู้ยังไม่จบ ถ้าทดสอบเธอหนักกว่านี้จะเป็นอย่างไร เขายังคงไปร้านเป็นประจำตั้งการทดสอบใหม่ๆ ทิ้งเงินไว้ใต้จานลืมแหวนลืมนาฬิกาแม้แต่สอดเช็คไว้ในที่ใส่ผ้าเช็ดปาก ทุกครั้ง เธอคืนของให้โดยไม่แตะต้องสักบาทไม่เคยแสดงทีท่าว่าจะฉวยโอกาส แต่บางอย่างก็เกิดขึ้นในใจแมทธิวเช่นกัน ทุกครั้งที่เขาตั้งการทดสอบทุกครั้ง ที่เห็นลิลี่ทำตัวอย่างสง่างามและซื่อสัตย์ความเคารพและชื่นชมในตัวเธอก็ยิ่งเพิ่มพูน ราวกับเขาได้พบสิ่งที่เขาไม่เคยรู้ว่ากำลังตามหา ผู้หญิงที่คุณค่าของความซื่อสัตย์และจิตใจมีค่ามากกว่าความสำเร็จทางธุรกิจที่เขาเคยมี แต่ความสงสัยยังคงอยู่ มีใครที่ไร้ตัวตนขนาดนี้ได้จริงหรือ หลายสัปดาห์ผ่านไปความขัดแย้งในใจเขาแรงขึ้น ยิ่งทดสอบลิลี่เขายิ่งประทับใจแต่ความสงสัยและความกลัวของเขาก็ยิ่งมากขึ้น ทำไมเธอถึงสมบูรณ์แบบขนาดนี้ ทำไมเธอไม่เคยหยิบอะไรไปทั้งที่เธอต้องการเงินมากขนาดนั้น หรือนี่คือการแสดงที่เก่งมาก เขาเคยทดสอบผู้คนมาตลอดชีวิตในโลกของเขาทุกคนมีราคา ความไว้ใจเป็นสิ่งฟุ่มเฟือยที่เขาไม่มีวันยอมจ่าย นั่นคือเหตุผลที่เขาทำการทดลองแปลกประหลาดนี้ตั้งแต่แรก เพื่อพิสูจน์ว่าไม่มีความดีที่บริสุทธิ์ แต่ยิ่งใช้เวลากับลิลี่เขายิ่งรู้สึกว่าตัวเองอาจจะผิด เธอไม่มีวาระซ่อนเร้นเธอไม่ต้องการเงินเขาไม่ต้องการอำนาจเขา เธอแค่ ใจดี แต่เขายังคงกลัวที่จะเชื่อ ค่ำคืนหนึ่งหลังจากการทดสอบอีกครั้ง ที่ไม่พบรอยด่างพร้อย แมทธิวยังคงนั่งอยู่ในร้านนานหลังจากที่ลูกค้าคนสุดท้ายจากไป เขากำลังจะลุกออกมาแต่ได้ยินบทสนทนาระหว่างลิลี่กับเพื่อนร่วมงาน น้ำเสียงของเธอเบาๆเกือบสั่น หนูไม่รู้ว่าจะทำต่อไปได้อีกนานแค่ไหน ลิลี่พูดน้ำตาคลอ ทำงานสองกะแต่ค่ารักษาแม่ก็ยังพุ่งสูงขึ้นหนูแทบเอาตัวไม่รอด ตอนนี้หนูอาจต้องลาออกจากมหาลัยเพื่อดูแลแม่เต็มตัวมันหนักเกินไปแล้ว หัวใจแมทธิวจมลง เขาเคยหมกมุ่นกับการทดสอบจนไม่เคยคิดถึงสิ่งที่ลิลลี่กำลังเผชิญ เธอสวมความกล้าแกร่งทุกวันทำงานหนัก เพื่อครอบครัวแต่ก็ยังยิ้มให้ทุกคน ความรู้สึกผิดถาโถมเขา เขาเคยปฏิบัติกับเธอเหมือนวัตถุทดลอง แต่เธอกลับมอบให้เขาแค่ความเมตตาและความทุ่มเท เขาอยากช่วยแต่ไม่รู้จะทำยังไง การให้เงินตรงๆจะมากเกินไป และจะทำลายความภาคภูมิใจของเธอ เขาต้องหาวิธีอื่น คืนนั้นแมทธิวออกจากร้านพร้อมแผนการในใจ เขาจะช่วยเธอแต่จะไม่ทำให้เธอรู้สึกเหมือนได้รับการสงสาร เขาจะมอบโอกาสที่เธอสามารถรับได้อย่างสง่างาม วันถัดมาเขากลับมาที่ร้านพร้อมคำเสนอ ขณะนั่งลงและสั่งอาหารตามปกติแมทธิวรอให้ลิลลี่เดินมา แล้วพูดตรงๆ ลิลลี่ฉันสังเกตเธอมาสักพักแล้ว ฉันชื่นชมความซื่อสัตย์ความทุ่มเทและความเข้มแข็งของเธอ แม้ชีวิตจะยากลำบากแต่เธอยังคงยิ้มและมองโลกในแง่ดี ฉันเห็นศักยภาพในตัวเธอมากกว่างานเสิร์ฟ ฉันอยากให้เธอมาทำงานเป็นผู้ช่วยส่วนตัวของฉัน เงินเดือนจะดีกว่างานที่นี่มาก และเธอจะได้เรียนรู้ทักษะใหม่ๆ เธอคิดยังไง ลิลลี่ตกใจเธอไม่เคยคาดหวังคำเสนอแบบนี้จากคนอย่างแมทธิว ในสายตาเธอเขาคือคนรวยที่อยู่ห่างไกลจากโลกของเธอ เธอลังเล หนูไม่แน่ใจว่ามีคุณสมบัติพอหรือเปล่าคะ เธอไม่ต้องมีคุณสมบัติอะไรทั้งนั้นแมทธิวตอบ เธอพิสูจน์ให้ฉันเห็นแล้วว่ามีทุกอย่างที่ฉันต้องการ ความซื่อสัตย์ความทุ่มเทนั่นคือสิ่งเดียวที่สำคัญ มาทำงานกับฉันไหมไม่ใช่แค่พนักงานเสิร์ฟ แต่เป็นผู้ช่วยของฉันจริงๆ ลิลลี่นิ่งคิดโอกาสนี้ยิ่งใหญ่แต่เธอกลัวว่าจะมีเงื่อนงำซ่อนอยู่ เธอเคยเห็นคนมากมายตกหลุมพรางของคนรวย แต่แววตาและน้ำเสียงของแมทธิวมีความจริงใจบางอย่าง หลังจากเงียบไปครู่หนึ่งเธอพยักหน้า ค่ะ หนูจะลองดูหนูขอบคุณสำหรับโอกาสนี้มากค่ะ แมทธิวแทบไม่เชื่อว่าลิลลี่จะตอบตกลงง่ายขนาดนี้ เขาคาดไว้แล้วว่าเธอจะลังเลหรือปฏิเสธ แต่เธอกลับเชื่อใจเขา และในวินาทีนั้นบางอย่างในใจเขาขยับตัว เขาไม่เพียงได้รับความไว้วางใจจากเธอแต่ยังอาจได้พบส่วนที่ขาดหายของตัวเองด้วย หลายสัปดาห์ต่อมาลิลลี่เริ่มงานผู้ช่วยส่วนตัวของแมทธิว เธอขยันแปลทุกอย่างและฉลาดหลักแหลมเกินความคาดหมาย เธอจัดการตารางงานประชุมจัดการเอกสาร แต่ที่ทำให้เขาประทับใจที่สุดคือเธอดูแลชีวิตส่วนตัวของเขาด้วยความใส่ใจแบบเดียวกับตอนเป็นพนักงานเสิร์ฟ แม้จะได้ตำแหน่งสูงขึ้น เธอก็ยังคงถ่อมตัวและตั้งใจทำงาน แมทธิวเริ่มพึ่งพาเธอมากขึ้นไม่ใช่แค่เรื่องงานแต่รวมถึงคำแนะนำและมิตรภาพ เขาไม่เคยเปิดใจให้ใครขนาดนี้ แต่ลิลี่แตกต่าง เธอไม่ได้ต้องการอะไรจากเขานอกจากทำหน้าที่ให้ดีที่สุด ในทางกลับกันแมทธิวเริ่มมองเธอมากกว่าเป็นลูกน้อง เขาเห็นเธอเป็นคู่คิดที่ทำให้ชีวิตเขาสมดุลและมีความหมายมากขึ้น แต่ความสงสัยเก่ายังหลอกหลอน เขาเคยถูกหักหลังมามากการเปิดใจให้ใครสักคนทำให้เขากลัว แม้ลิลี่จะพิสูจน์ตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่าเขาก็ยังกลัวว่าเธอกำลังรอจังหวะ จนกระทั่งวันหนึ่ง ทุกอย่างเปลี่ยนไป บ่ายวันหนึ่งขณะที่ลิลี่จัดเอกสารในห้องทำงานของแมทธิว เธอเจอรูปถ่ายเก่าแผ่นหนึ่งซ่อนอยู่ในกองแฟ้ม รูปนั้นคือแมทธิวในวัยหนุ่มยืนข้างชายคนหนึ่ง พ่อของเธอ ทั้งคู่ยิ้มแย้มท่ามกลางแสงแดด หัวใจลิลี่เต้นแรงความทรงจำถาโถม พ่อของเธอเคยเป็นนักธุรกิจมาก่อนก่อนจะทิ้งชีวิตนั้นไปเป็นช่างซ่อมรถ พ่อเคยเล่าเรื่องแมทธิวให้ฟังบ่อยๆว่าเป็นคนดีมีความเชื่อในความขยัน แต่ทั้งสองเคยทะเลาะกันและพ่อไม่เคยเล่ารายละเอียด เธอสูดหายใจลึกเดินไปหาแมทธิวที่กำลังนั่งทำงาน คุณแมทธิวค่ะ หนูเจอรูปนี้ในแฟ้มนี้ พ่อหนูใช่ไหมคะ แมทธิวมองรูปใบหน้าเขาอ่อนโยนลง ใช่ เจมส์เทอร์เนอร์เราเคยสนิทกันมาก น้ำเสียงลิลี่สั่นเล็กน้อย พ่อเคยเล่าเรื่องคุณให้หนูฟังบ่อยๆ ท่านพูดถึงคุณในแง่ดีมาก แต่ไม่เคยเล่าว่าทำไมถึงเลิกคบกัน แมทธิวถอนใจยื่นตัวพิงเก้าอี้ มันเป็นความเข้าใจผิด ธุรกิจบางครั้งทำให้คนทำสิ่งที่เสียใจ ฉันผลักดันเขาหนักเกินไปในดีหนึ่ง เขารับไม่ไหวแล้วก็เดินจากมา ฉันเสียใจกับเรื่องนั้นมาตลอด ลิลี่นั่งลงซึมซับน้ำหนักของคำพูด พ่อไม่เคยเสียใจที่ทิ้งชีวิตนั้นไปค่ะท่านบอกว่าการได้ทำงานด้วยมือทำให้ท่านมีความสุขมากกว่า แมทธิวพยักหน้าดวงตาไกลออกไป ตอนนั้นฉันไม่เข้าใจแต่ตอนนี้เข้าใจแล้ว ฉันเคยมองแค่ความสำเร็จและเงินแต่สุดท้ายมันไม่เพียงพอ ฉันคิดว่าฉันมีทุกอย่างแต่จริงๆแล้ว ฉันไม่มีอะไรเลย ไม่มีเพื่อนแท้ไม่มีความสัมพันธ์ที่แท้จริง มีแค่เปลือกของความสำเร็จที่ว่างเปล่า ลิลี่มองเห็นความจริงใจในดวงตาเขา ครั้งแรกที่เธอเห็นแมทธิวไม่ใช่มหาเศรษฐีเย็นชาแต่เป็นคนที่เคยเจ็บปวดเคยผิดพลาด และกำลังพยายามหาทางที่ดีกว่า ฉันทดสอบคุณมานาน แมทธิวพูดต่อน้ำเสียง เต็มไปด้วยความรู้สึกผิด พยายามดูว่าคุณซื่อสัตย์จริงหรือเปล่าว่าฉันไว้ใจคุณได้ไหม แต่สิ่งที่ฉันเพิ่งรู้คือ คนที่ต้องเปลี่ยนคือฉันต่างหาก คุณสอนฉันเรื่องความซื่อสัตย์และความภักดีมากกว่าคนไหนๆในชีวิตฉัน ลิลี่ยิ้มอ่อนตามด้วยความเข้าใจ คุณแมทธิวหนูไม่ได้ขออะไรทั้งนั้นหนูแค่อยากทำงานให้ดีและดูแลครอบครัว แต่หนูคิดว่า เราต่างก็ได้เรียนรู้จากกันและกัน ในวินาทีนั้นแมทธิวรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงลึกๆในใจ เขาสร้างกำแพงมานานเพื่อป้องกันตัวเองจากโลก แต่ตอนนี้เมื่อมีลิลี่อยู่เคียงข้างเขารู้ว่ากำแพงนั้นทำให้เขาไม่เคยได้สัมผัสความร่ำรวยที่แท้จริงของชีวิต ความสัมพันธ์ที่สำคัญผู้คนที่ห่วงใย หลายสัปดาห์ต่อมาความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ความสัมพันธ์จากเจ้านายลูกน้องกลายเป็นความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกว่า พวกเขาเริ่มทำงานร่วมกันในโครงการเพื่อสังคม แมทธิวใช้ความร่ำรวยสนับสนุนสิ่งที่ลิลี่เคยฝันถึงการศึกษาสุขภาพและคนไร้บ้าน และที่สำคัญแมทธิวกลายเป็นคนใหม่ เขามีเมตตามากขึ้นใส่ใจมากขึ้น และลิลี่ก็ยังคงอยู่เคียงข้างเขาไม่ใช่ในฐานะลูกน้อง แต่ในฐานะคู่ชีวิต หลายเดือนผ่านไปการเปลี่ยนแปลงของทั้งคู่ชัดเจน แมทธิวมหาเศรษฐีที่เคยหมกมุ่นกับอาณาจักรกลายเป็นคนที่มีความลึกซึ้งและจริงใจ กำแพงรอบใจเขาพังทลายถูกแทนที่ด้วยความปรารถนาที่จะเชื่อมต่อมอบให้และสร้างความแตกต่าง ลิลี่เองก็เปลี่ยนไป จากเด็กเสิร์ฟที่เคยดิ้นรนกลายเป็นผู้นำที่ควบคุมชะตาชีวิตตัวเอง และช่วยเปลี่ยนชีวิตแมทธิวไปด้วย พวกเขาร่วมกันก่อตั้งมูลนิธิ ตั้งกองทุนการศึกษาให้เด็กยากไร้ จัดตั้งโครงการช่วยค่ารักษาพยาบาลให้ครอบครัวที่ลำบาก ในโครงการเหล่านี้แมทธิวได้พบความเติมเต็มที่ไม่เคยได้จากธุรกิจหรือเงินทอง ลิลี่กลายเป็นเสาหลักของทุกโครงการ ความเข้าใจความหลงใหลในการช่วยเหลือทำให้เธอไม่ใช่แค่ผู้ช่วยแต่เป็นคู่คิดตัวจริง และมากกว่านั้น ความรู้สึกส่วนตัวก็เริ่มก่อตัว จากความเคารพกลายเป็นรอยยิ้มเงียบๆบทสนทนาอ่อนโยน และความผ่างใจที่ลึกซึ้ง ความสัมพันธ์ที่ไม่ได้ตั้งอยู่บนเงินทอง หรือสถานะ แต่ตั้งอยู่บนความไว้ใจความเคารพ และความห่วงใยที่แท้จริง ค่ำคืนหนึ่งขณะนั่งดูความคืบหน้าของมูลนิธิในห้องทำงาน แสงเย็นของพระอาทิตย์ส่องเข้ามาในห้อง ฉันไม่เคยคิดเลย แมทธิวพูดเบาๆทำลายความเงียบที่อบอุ่น ว่าจะได้มาอยู่ตรงนี้ ร่วมงานกับคนอย่างคุณ คนที่ทำให้ฉันเห็นว่าอะไรสำคัญจริงๆ ฉันใช้ชีวิตไล่ตามความสำเร็จ แต่ตาบอดต่อสิ่งที่ทำให้ชีวิตมีค่า คุณทำให้ฉันเห็นสิ่งนั้นลิลี่ ลิลลี่ยิ้มดวงตาเต็มไปด้วยความอ่อนโยน หนูคิดว่าเราต่างก็ได้เรียนรู้ค่ะคุณแมทธิว เวลาที่เราไล่ตามสิ่งที่คิดว่าสำคัญเรามักลืมไปว่า สิ่งที่มีค่าที่สุดไม่ใช่สิ่งของ แต่เป็นผู้คนเป็นความเมตตาและโอกาสที่จะสร้างความแตกต่างให้ชีวิตใครสักคน แมทธิวพยักหน้าดวงตาจ้องมองเธอ ฉันอยากเดินทางต่อไปกับคุณไม่ใช่แค่ในงานแต่ในชีวิต ความร่ำรวยที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่ใช่สิ่งที่เราครอบครอง แต่คือคนที่เราช่วยเหลือชีวิตที่เราได้สัมผัส และความรักที่เราแบ่งปัน หัวใจลิลลี่พองโตเธอสูดลมหายใจน้ำเสียงมั่นคง แต่เต็มไปด้วยความอบอุ่น หนูไม่เคยคิดว่าชีวิตจะพาหนูมาถึงจุดนี้ แต่หนูดีใจที่มันเกิดขึ้น ดีใจที่เราได้พบกัน แมทธิวเกื้อมือไปจับมือเธอเบาๆ ฉันอยากสร้างอนาคตกับคุณลิลลี่ ไม่ใช่แค่ในงานที่เราทำแต่เพื่อเรา ฉันอยากเติบโตเรียนรู้และสร้างความแตกต่างต่อไป โดยมีคุณอยู่เคียงข้าง ห้องเงียบไปชั่วขณะแต่เป็นความเงียบที่ถูกต้อง ไม่มีเกมไม่มีการทดสอบมีแค่สองคนที่ยืน อยู่บนพื้นเดียวกันพร้อมเผชิญทุกสิ่งข้างหน้า ลิลลี่บีบมือเขาดวงตาสว่างด้วยความจริงใจ หนูก็อยากค่ะ เราจะไปด้วยกัน ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาแมทธิวและลิลลี่เดินทางต่อไป ไม่ใช่แค่คู่ธุรกิจ แต่เป็นคู่ชีวิตที่เท่าเทียม เรียนรู้จากกันและกันเติบโตด้วยกัน พวกเขาทำงานอย่างไม่หยุดหย่อน เพื่อให้มูลนิธิเป็นพลังเพื่อความดี สัมผัสชีวิตของผู้คนนับพันที่เคยถูกมองข้าม หลายปีต่อมาเมื่อย้อนมองเรื่องราวของพวกเขา พวกเขารู้ว่าการทดสอบความสงสัยและความกลัวล้วนเป็นส่วนหนึ่งของเส้นทาง แต่สิ่งที่สำคัญคือสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้น ความเข้าใจว่าความร่ำรวยที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่เงินทองหรืออำนาจ แต่อยู่ที่ชีวิตที่ได้เปลี่ยนแปลงผู้คนที่ได้ช่วยเหลือ และความรักที่พวกเขาพบเจอในกันและกัน การเดินทางของแมทธิวคือการเปลี่ยนแปลง จากชายที่ไล่ตามความสำเร็จและความร่ำรวย สู่การค้นพบว่าความเติมเต็มที่แท้จริงมาจากความสัมพันธ์ที่เขาสร้างขึ้น และชีวิตที่เขาได้ส่งต่อ ความซื่อสัตย์ที่มั่นคงของลิลลี่ทำให้เขาเห็นคุณค่าของความซื่อตรงความเสียสละและความเมตตา ผ่านประสบการณ์ร่วมกันพวกเขาค้นพบว่า ความร่ำรวยที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือความรักที่มอบให้ และความแตกต่างที่สร้างได้ในโลกนี้